สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ มีรถมาส่งต้นไม้นะคะ เต็มคันรถเลยค่ะ รถอะไรเนาะต้นอะไรนะ
อันนี้ต้นโมกเหรอคะ
โมกพวง
อ๋อโมกพวงที่เขาจะมาสั่งเยอะๆที่ทำ
โมก
ใช่ครับ
อะไรนะ โมก
โมกพวง
โมกพวง อ๋อ
อันนี้หมดแค่นี้หรือว่ามีอีกคะ
นี่ครับนี่แค่สี่ร้อย
นี่แค่สี่ร้อยทั้งหมดกี่ร้อยคะ
อ๋อ
เหลือเจ็ด เจ็ดทั้งหมดหกหกร้อยกว่าหกร้อยต้น
ทั้งหมดหกร้อยกว่าต้น
อืม
ยังเอามาไม่หมด
อื
อ๋อ
ม
ไอ้นี่เขาบอกกี่ต้นลืมแล้วสี่ร้อย
สี่ร้อย
ก็เลยสองร้อยกว่าต้น
ทั้งหมดอยู่ในนี่สี่ร้อยต้น
สี่ร้อยต้น
อุ้ยหอมแล้วเนี่ย
เนาะ
คือดอกแก้วแท้
ถ้าดอกออกมันจะเป็นพุ่ม
โอ้ยมันดอกแก้วบ้านเฮานี่
อืม
ครับคล้าย
โอ
อื้
ๆดอกแก้วจะ
ม
นี่คือดอกแก้วแล้วหอมหอมแบบ
เนาะ หอมเนาะ
ใช่ คราวนี้ก็จะหอมไปทั่วทุ่งนาเราเลยนะ
อืม ใช่ โอ้โห
อ๋ออันนี้ใช่ที่ว่าคุณอิสระใช่ไหมคะ
เขาน่ะว่าหมวกหมวกพ่วงเขาบอกว่าดอกแก้ว
น่าจะเป็นที่ว่าคุณอิสระที่ว่า
เออ
เอฟซีสายบุญเนาะที่ว่าเอฟ
โมกพวง นี่นะคะ
ซีสายบุญที่
โมกพวง
ที่ช่วยกันสั่ง
อ๋อ
บ้านเฮาเรียกว่าดอกแก้วยาหนิง
มาให้ขอบคุณนะคะขอบคุณ สะพานบุญคุณอิสระนะคะ
เนาะหอมเหมือนดอกแก้วคือ
คือ
แล้วก็
ว่า
ดอกแก้วแต่ว่าดอกมันบ่มันมันมา
ขอบคุณเอฟ ซี
บ่ บ่คือเออ
เป็นพวงแบบนี้เนาะ
มันบ่เป็นพวง
ที่ช่วยกัน
อันนี้มันเป็นพวง
สนับสนุนนะคะ
เออสันสติว่าโมกพวง
โอ้
เจ้าก็ได้
เอายังว่าหมวกพ่วงเนาะ
ให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็
เออ เขาก็ต้องมีชื่อคือนี่แหละ
คือดอกแก้ว
ปรารถนานะคะ
คือดอกแก้วบ้านเรานะคะ
ครอบครัวมีความสุข
อืม
เอฟซี
มากๆนะคะ
ก็จะปลูก
นอก
มาแล้วสี่ร้อยต้นนะคะ
บอกเอาเขา
เอ่อ ปลูกรอบนี้
เดี๋ยวสี่ร้อยต้นเลยโคกหนองนาก็จะเต็ม
หกประมาณหกร้อย
ปลูกรอบนี้นะคะ
ไปด้วยดอกไม้ นะ
ประมาณหกร้อยกว่าต้น
หกร้อยต้น
อ๋อแล้วก็จะปลูกเป็นแนว
ตอนนี้สี่ร้อยแล้วก็จะปลูกเป็นแนวตามนี้ ปลูกเป็นแนวตามนี้ ตามนี้
นี่เลยนะคะ ก็จากถนนนี้นะคะที่
ตามร่องตามถนนนี้ นี่ค่ะ
เข้ามานี่นะมาตรง
นี่ ตามร่องตามถนนนี้
ศาลพระพรหมนะคะคือ
ก็คงจะ
กับถนนใหญ่
อ่อ
ก็เหมือนเป็นรั้วเลยนะคะ
ร่อมไปนี่ด้วย
ทำเป็นรั้วเลยนะคะ
เจ็ดร้อย หกร้อยต้นก็ไป ตามเส้นนี้ด้วยนะคะ ไปแถวบริเวณนี้เนาะ อ๋อ
อันนี้ต้นโมกครับ
แล้วก็ท่านี่แสดงว่าด้านนี้ก็
โมกพวงหอมหอมนะคะ
ปลูกไปแล้วมีเป็นแนว ขุดไปแล้วนะคะ
ต้นโมกว่ะ
อืม
โมกพวง
โมก
ปลูก
งอก
พวง
เป็นแถวเป็นแถวเป็นรั้วเป็น
พวงเหรอคะพี่
เนาะ
รั้วเลยเนาะ โมกพวง
หอมด้วยนะเนาะ
หอม
อืม หอม
เหมือนดอกแก้วเลยอ่ะ
มันก็เหมือนดอกแก้วแต่ว่าไม่ใช่ดอกแก้วคนละดอก
จ้ะอ๋อ
ใช่ไหม เหมือนดอกแก้วแต่ไม่ใช่ดอกแก้ว
อืม
กลิ่นมันเหมือนดอกแก้วหอมหอมหอม
อืม
ก็จะใหญ่เลยเพราะว่าออกดอก
อืมใช่
เวลากลางคืนถ้ามันออกดอกเยอะๆมันจะ
อืม
เราจะวนเลยเลยแถวนี้
หอมเห็นไหมหญ้าหอม
ส่วนมากจะหอมจะออกกลางคืนเนาะจะหอมกลาง
อืม
กลิ่น
คืน
อืม
มันจะแรงตอนกลางคืน
อ
โอื
มใช่
้
ดอกไม้ทุกอย่างมันจะหอมกลิ่นตอนค่ำ
เพราะผมตั้งอยู่ในร้านเวลามันออกดอก หอมทั่วร้านเลย
อ๋อ
โอ้โหนานจัง
ถ้ามันออกเวลามันออกเยอะ
อ
โอ้ยยาวจัง
ปลูกืเองเลยนะ
ม
ปลูกเอง
มันหอมอ่ะเนี่ยเราผ่านี่มันก็หอมไปปลูกตรงโน้นเหรอตรงไหนอะ
อืม นี่นี่ ตรงนั้นที่จะกำลังจะปลูก
เขาปลูกเป็นแนวรั้วนี่ไงพี่
ๆปลูกแนวรั้ว
ปลูก
หอมนี่
ก่อน
เป็นเนี่ย
ไงนี่ไงนี่ไงที่ ก็เตรียมไว้ก็เหมือนเป็นรั้ว
แนวรั้วแล้วก็ด้านข้าง
อื ม ด้านข้างอ๋อร่มเย็นนะเนาะ
ข้างองค์ปู่
อ๋อตรง
อืม
แนวรั้ว
นี้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่
น่าจะใช่
ตรงนี้ด้วยนะเอฟ
เพราะว่าปลูกรอบนี้เสร็จก่อน
ซีตรง
อืม
แล้วค่อยว่ากันอีกทีเขาว่าอย่างนั้นนะ
จ้า
อืม
จ้า
อื
ตรงองค์ปู่นี่นะคะ
ม
อืม
อ๋อก็ก็เหมือนเป็นแนวสองด้านเลยไง
อืม อืมหอมนะคะ
เราก็เป็นทางเดินเวลานั้นถ้าเราตัดกิ่งตัดอ่าเวลานั้นเราแบบตกแต่ง
แล้วเขาบอกว่าอยู่ที่ร้านหอมค่ำมาจะหอมอ๋อถ้านี้ปลูกเสร็จแล้วเนาะค่ำค่ำมาเราก็จะเดินมาหอมดอกไม้ ดอกไม้ที่ หน้าพระพรหมหน้าองค์ปู่โอ้จะมีดอกไม้ที่หอมหวนนั่งหอมดอกไม้เนาะ
หอมจริงๆนะย่า
นะคะอืม
<laughs> ชื่นใจมากเลย
ใช่อ๋อ ปลูกตามรั้วนี่ก็
อืม
ทีนี้
ปลูกให้พร้อมใช่ไหมคะ
ทีนี้โอเคเลยข้ามมาเนาะหอมหวน
โอ้นี่นะคะ
เออมา
ร้านเขามาปลูกให้เลย
นั่งไหลก็คงจะหอมดอกไม้
ใช่
มากเลย
ชื่นใจเนาะ
อืม
แล้วมันก็ทำแบบร่มเย็นด้วยเวลามันเขียวชอุ่ม
ใช่ ถ้ามันออกดอกนี่มันจะออกเต็มหมดเลยหรือยังไง
ครับ
หรือว่าขนาดนี้
มันก็ออกเต็มไปเลยขาวเลย
เติมขาวพั่วเลยเหรอ
โอ้ย
อ๋อ ไอ้นี่มันยังไม่ออก
เยอะไว้ยังไม่เต็มที่
หมดใช่ไหม ยังไม่เต็มที่
อื
อ๋อ
ม
นี่แล้วมันก็คงจะหอมมาก
แค่นึกภาพก็ดูสวยงามมากแล้วก็หอมด้วย
ทุกสิ่งพร้อมสับต้นไม้
อืม
นะครับ
พร้อมสับสำหรับคุณในร้านนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ต้องการต้นต้นอะไรก็ได้เลยใช่
อืม
ได้หมด
ไหมคะร้านนี้
สั่งมาเลยจะจัดให้
อืม
อยู่ที่ไหนเนาะ
โอ้
ร้านอนุวัฒน์พันไม้
อนุวัฒน์พันไม้ที่ไหนนะคะ
ที่เส้นวานอนคำตะกร้า
อ๋อ
อ๋อ
เยื้องๆโรงเรียนบ้านห้วยหินลาด
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
ติดต่อได้
ได้ครับ
เบอร์
ศูนย์แปดสาม สี่เก้าหนึ่ง ห้าสองแปดหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม สี่แปดหนึ่ง ห้าสองแปดหนึ่ง
โอเคค่ะ
นะคะติดต่อต้นไม้
โอเคได้
เอฟซีท่านใด
พันไม้
นะคะ
สนใจติดต่อได้นะคะ
ได้นะคะ
ครับ
มาปลูกให้เรียบร้อย
เพราะว่าที่นี่ก็เหมือนเป็นขาประจำของที่นี่ไปแล้วนะคะ
ใช่
เหมือนแบบจัดสวนประจำของเราไปแล้วนะคะ เอฟซี
ต้นใหญ่อยู่เนาะพอดี
ต้องการ
อืม
ปลูกให้เรียบร้อย
ต้นไม้พันธุ์ใด
ต้นพอดีเลย
ด้วยล่ะ
ต้นไหนก็
อันนี้ไซส์หนึ่งเมตร
บอกได้นะ
อ๋อ
อะไรนะคะ
ไซส์หนึ่งเมตร
หนึ่ง ไซส์หนึ่งเมตร
อันนี้ไซส์หนึ่งเมตรเหรอคะพี่
ครับ
จ้ะอ๋อ
มันจะมีแปดสิบ หนึ่งเมตร แล้วก็เมตรห้าสิบ
อ๋อ
ราคาก็ต่างกันใช่ไหมคะ
ราคาก็ต่างกัน
แต่ถ้าเป็นดอกนี่เขาบอกว่าดอกเต็มต้นเลยนะ
ใช่ดอกแก้วมันก็จะขึ้นมันเยอะเป็นดอก
อืม เต็มพั่วเลย แล้วทีนี้ก็จะส่งกลิ่นหอมหวนทั่วทุ่งนา
ที่บ้าน บอกดอกแก้วอะ
โอ้โห
พูดดอกแก้วแกพูดผิด
อ้าว
<laughs> ดอกโมก
โมก ดอกโมก
โมกพ่วง
โมกพวง
พวงโมก หรือว่าโมก
โมกพวง
โมกพวงโมก
โมก
โมกพวง
โมกพวง
อ๋อ
นี่มันจะเป็นพุ่มเป็นพุ่มมันก็จะเย็นเนาะ
เออ โมกพวง
อื
ต่อไป
ม
อืม
เราก็จะเอาน้ำมาแช่ตรงอันนี้ได้เพราะว่าพี่หอมบอกมันจะเย็น
อืม
<laughs> จริงๆมันเย็นเพราะว่ามันทำให้เขียวชอุ่มจากที่ทุ่งโล่งๆสมัยก่อน
บอกไปสิว่าความรู้สึก
จ้ะ
อืม
แค่นึกก็เห็นภาพแล้วไง
โอ้ยแค่นี้ก็เห็นภาพแล้ว
มีสีเขียวมันก็เย็นเนาะ
อืม
ใช่จริง
ใช่
ๆ ตรงไหนมีสีเขียวมันก็ดูเย็นตาเลย
แล้ว
บ้านราคาหลังละสิบล้านถ้าไม่มีสีเขียวก็ไม่น่าอยู่
ทันที
เออใช่ไม่มีดอกไม้ประดับ
ใช่จริง
ไม่มีไม้ประดับก็ไม่สวย
ๆจากที่ลุงมาดูวันแรกมันเป็น
ต้องมีไม้ต้นไม้ประดับ
สวนมันเนอะ
ครับ
นะคะ
เออ แล้วก็มาทำตรงนั้นแรก
นี่นะคะก็
ๆก็มันร้อน
ปลูกรอบ รอบรั้วรอบนี้แล้วก็จะมาปลูกรอบ รอบองค์ปู่ด้วยนะคะ เหมาะมากค่ะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมนะคะสำหรับที่ปลูกรอบองค์ปู่นะคะ ค่ำมาก็จะได้หอมนะคะ ค่ะ เป็นไม้ที่หอม ก็ เหมาะมากเลยนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น ที่ลานจอดรถนะคะ ที่ลานจอดรถก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เคลียร์พื้นที่ลานจอดรถนะคะ นี่นะคะ ศาลาเศรษฐีก็ได้มาอยู่จุดนี้แล้วนะคะ เพื่อต้อนรับ เอฟ ซี แล้วนะคะ นี่เหมาะมากนะคะ สวยมากเลย เอฟ ซี น่านั่งชมมองชมองค์ปู่ สุดยอดเลยนะคะ อ่าแต่ละวันนะคะ ลุงก็ลุงป้าก็ช่วยประดับประดา จัดที่ไหนเหมาะสมนะคะ ย้ายตรงนั้นทำตรงนี้ให้มันเหมาะสม พื้นที่ที่จะ เอฟ ซี จะมาเที่ยว พื้นที่ที่จะ อ่า เหมาะสมนะคะค่ะ ส่วนทางด้านก็โอ้โห มาดูโอ้ มีน้ำแล้ว โอ้โห มีน้ำออกแล้ว แม่ธรณี โอ้โห น้ำแม่ธรณีพุ่งแล้ว เจ้าค่ะ โอ้โห แม่ธรณีช่างสวยเหลือเกิน นี่ค่ะ โอ้โห คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ